นะครับต่อกันเลยครับคันนี้กับในรุ่น รถบ้านปั้มสาย เอ็น เอ ครับไม่มีเทอร์โบนะครับ
ลันที่สองครับ คันแรกครับหมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับเป็นทีมงานซุปเปอร์แมนครับ ในรุ่นนี้ครับ อันดับหนึ่งนะครับจะเป็นหมายเลขสองศูนย์สามนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด แอน เค เอส วี สอง อีกหนึ่งคันครับสองศูนย์สองครับเป็นทีมงานพิพลพระรามเก้าครับ
สองสองเจ็ดสี่ครับสองสามเก้าเจ็ดครับ เป็นในรุ่นของ เอ็น เอ ครับ
มาดูครับลำดับสีจะเปลี่ยนหรือไม่ครับ สิบหกจุดสี่ครับโอ้โหเกือบไปแล้วอยู่ที่สองครับ
วิ่งไว้สิบหกจุดหนึ่ง
ลำดับที่สองนะครับเป็นพี่พลพระรามเก้าครับสิบหกจุดสี่ครับ
สิบหกแปดเลย แต่คันนี้ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ
เรียบร้อยนะครับเราจบแล้วนะครับในเรื่องของภาษาเอครับ